ป้ายยา power bank ราคาไม่ถึง 2,000 บาท แต่ว่าได้ความจุ 20,000 มิลลิแอมตัวนี้เป็นตัว UGREEN Nexon นะครับที่เรียกได้ว่าสามารถเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กอย่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีชาว ExtremeIT นะครับเชื่อได้ว่าหลายคนเนี่ยมี power bank พกกันติดประจำวันประจำตัวกันอยู่แล้วใช่ไหมแต่หลายคนเนี่ยอาจจะใช้ power bank ลูกเล็กๆ บางคนก็ใช้ power bank ลูกใหญ่วันนี้ผมมี power bank ลูกใหญ่มาป้ายยากันนะครับ ตัวนี้ 20,000 มิลลิแอมราคาไม่ถึง 2,000 บาท โดยปกติทั่วไปเนี่ยถ้าสมมติแบบรองรับ fast charge PD charge 3.0 อะไรพวกนี้มักจะเจอราคาแบบ 3-4 พันกว่าบาท ซึ่งมันค่อนข้างแพงนะครับแบรนด์ UGREEN เนี่ยผมเคยรีวิวพวกที่มันเป็นพวกอะแดปเตอร์แปลงสาย HDMI สายชาร์จ หัวชาร์จอะไรต่างๆของ UGREEN ถือว่าคุณภาพสูงโอเคแล้วก็ตัวเนี้ยที่ผมจะเอามาป้ายยานะครับเขามีมอกด้วยนะครับแล้วก็มีพวกมาตรฐานต่างๆเนี่ยที่เรียกได้ว่าใช้กัน worldwide อันเนี้ยทั่วโลกรองรับไว้ทั้งหมดแล้วนะครับหนึ่งสิ่งเลยที่ทำไมผมมาป้ายยา power bank ตัวนี้คือ 1 ราคาไม่ถึง 2,000 บาท มีหน้าจอครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจอแสดงผล TFT นะครับ โชว์ real time เลยว่าตอนนี้มีการจ่ายไฟให้โน้ตบุ๊กไปเท่าไหร่นี่ 90 กว่าวัตต์นะครับ 92 เอาจริงๆนะ ช่องตัวที่ผมเสียบอยู่ตอนนี้มันสามารถจ่ายได้ 100 วัตต์ แต่โน้ตบุ๊กที่ผมเอามาเสียบชาร์จวันนี้มันรองรับสูงสุดแค่ 90 วัตต์ ตัว power bank ก็สามารถจ่ายได้เต็ม max ตอนนี้จะเห็นเลยนะครับว่า 92 วัตต์ 90 วัตต์ แช่ยาวๆเลย อันนี้คือเสียบ 1 พอร์ตชาร์จโน้ตบุ๊กได้แบบชิลๆอ่ะเปิดให้ดูตรงนี้ปื๊ดระดับแบตเตอรี่นะครับนี่ครับ ตอนนี้คือชาร์จอยู่นะ 12% นะครับเขาบอกว่าชาร์จอีกแค่ 2 ชั่วโมง 27 นาทีก็จะเต็มแล้ว อันนี้ถือว่าเป็นการจ่ายไฟที่โหดมากแบบ 1 พอร์ต แล้วเอาจริง ๆ เลย ตัวนี้มันไม่ได้ว่าจ่ายได้แค่แบบพอร์ตเดียวได้เท่านี้นะครับ มันสามารถจ่าย 2 พอร์ตพร้อมกันแบบชาร์จแรงๆได้ด้วย เดี๋ยวผมจะลองใช้อีก 1 ช่องนะครับ ตัวนี้อธิบายก่อนแล้วกัน เขาจะมี output ทั้งหมด 3 ช่องด้วยกัน จะมี Type C ที่เป็นช่อง 1 เนี่ยจะจ่ายได้100 วัตต์ ช่องที่ 2 จะจ่ายได้ 30 วัตต์ ช่องที่ 3 ที่เป็น Type A เนี่ยจะจ่ายได้ 22.5 วัตต์นะครับ ผมจะลองเอาช่องที่ 2 ที่มันจ่ายได้แบบไม่เยอะ 30 วัตต์นะครับ ลองเสียบเข้ากับโทรศัพท์ Xiaomi ตัวนี้ละกันนะครับ Xiaomi ตัวนี้แบตเตอรี่ผมยังค่อนข้างเยอะอยู่ 79% เสียบชาร์จให้ดูกันครับ ตอนนี้ชาร์จ 2 เครื่องพร้อมกันนะ โน้ตบุ๊กบวกโทรศัพท์มือถือนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยที่จอเนี่ยครับมันค่อยๆกำลังไต่ระดับไฟอยู่นะครับ5วัตต์ 10 วัตต์อะไรต่างๆขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือเสียบไป2 device ใช่ไหมตัวโน้ตบุ๊กเนี้ยวิ่งอยู่ที่ประมาณ 86 88 แล้วก็ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณ 19 20 กว่า ก็เอาจริงๆ ตอนนี้มันชาร์จออกไปประมาณสัก 110 กว่าวัตต์เกือบ 120 วัตต์นะครับ สเปคเขาไว้สูงสุดที่ 130 วัตต์ วันนี้อาจจะไม่ได้เห็นวิ่งเต็ม แต่หลายคนอาจจะบอกว่า อ้าวพี่มันว่างอีกรูนึงไม่ใช่หรอในส่วนของตัว USB Type A ผมบอกก่อนเลยนะครับ ถ้า power bank ลูกนี้คุณอยากจะซื้อมาใช้ราคามันประหยัดจริง แต่มันก็จะมีข้อแม้เล็กนิดหน่อยนะครับ การที่อยากจะได้ 130 วัตต์เต็มๆเนี่ยคุณจะต้องเสียบพอร์ตช่องแรกนะครับให้มันวิ่งเต็ม 100 วัตต์ ช่องที่ 2 ที่เป็น Type C อันเนี้ยให้มันวิ่ง 30 วัตต์นะครับมันถึงจะได้ 130 วัตต์เพราะว่าสเปคมันเป็นแบบนี้ เมื่อใดก็ตามทีที่คุณเสียบ USB Type A ปุ๊บเนี่ยช่องตัวอื่นๆ มันจะลด speed ในการชาร์จทันทีนะครับเนื่องจากว่ามันจะต้องเปลี่ยนโปรโตคอลในการชาร์จ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดอีกหนึ่งอย่าง แต่ถ้าให้พูดกันตรงๆเนาะน้อยมากที่อุปกรณ์หลายๆอย่างยังต้องใช้ USB Type A นะครับอย่างบนโต๊ะของผมทั้งหมดเนี่ยจะมีแค่ตัวไฟตัวนี้นะครับที่มันไม่รองรับการชาร์จแบบ USB Type C เพราะว่าถ้าสมมติชาร์จเร็วเมื่อไรก็ตามทีไฟจะไม่เข้าตัวแท่งไฟตัวนี้เลย จะต้องใช้ตัว USB Type A เขาก็เลยเหมือนมีช่อง Type A มาให้อีกหนึ่งช่องเพื่อเอาไว้ใช้งานกับอุปกรณ์เก่าๆนะครับในเรื่องของการปรับโหมดของตัว power bank ตัวนี้สามารถปรับโหมดได้ด้วยนะโอ้โหแป๊บเดียวนี่ power bank เหลือ 56% 55% แล้วคือเขาบอกอีก 27 นาที power bank แบตหมดนะครับ คือมันชาร์จเร็วมากนะครับของ power bank ตัวนี้ ตอนแรกโน้ตบุ๊กของผม 11%ตอนนี้กลายมาเป็น 19%แล้ว คือทุกอย่างมันไหลรวดเร็วมาก เพราะว่า power bank มันจ่ายไฟได้รวดเร็วนะครับ ถ้าคุณอยากจะสูบให้หมดเนี่ย ใช้เวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงก็หมด อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเสียบ Type A เครื่องนี้นะครับ แล้วลองชาร์จให้ดู อันนี้คือจะเป็นข้อจำกัดของ power bank UGREEN 1 อย่างเลยนะครับ ผมลองเสียบปุ๊บ รูปสายฟ้าตัวช่อง C2 หายไปเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าช่อง C2 มันจะไม่รองรับเขาเรียกว่า PD charge แล้วถ้าสมมติใช้ในส่วนของตรงช่อง A1 นะครับ แต่ไฟเข้าไหมไฟจ่ายไหม Type A เข้านะ แต่ว่าที่หน้าจอนี่ค่อยขึ้นมาละ 10 วัตต์แล้ว ช่อง C2 เนี่ยก็มีจ่ายไฟนะครับ แต่ว่าลดมาเหลือ 8 วัตต์แล้วนะครับ แล้วก็ช่อง A เนี่ยจ่ายอยู่ 10 วัตต์นะครับ ส่วนช่องบนจ่ายอยู่ 90 ก็วิ่งจริงเท่าที่ลอง test วันนี้ได้อยู่ที่ประมาณ 110 วัตต์บวกลบแล้วกัน อ่ะ ทีนี้ power bank 1 ลูก ถ้าสมมุติเราจะเอามาชาร์จอะไรต่างๆ เนี่ย มันจะชาร์จได้เท่าไหร่บ้างนะครับ ผมขอยกตัวอย่างอย่างแรกเลย อันนี้ผมมีหลาย device นี่คือโน้ตบุ๊กสายทำงานของผมนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Intel NUC M15 นะครับ แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 4,830 มิลลิแอมป์ด้วยกัน เราไปลองเสียบชาร์จกันดูครับ โดยผมเสียบมาชาร์จเอาไว้ทั้งหมด 1 ชั่วโมง 10 นาทีนะครับ แบตเตอรี่ของตัวโน้ตบุ๊กจาก 1%กลายมาเป็น 68%นะครับ ตัวนี้เนี่ย power bank จะเหลืออยู่ที่ 9%ผมได้ลอง test ซ้ำๆหลายๆรอบนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นระบบ safety ของ power bank อยู่ 1 อย่าง ถ้าสมมติคุณดึงไฟกระชากไปโหดขนาดนั้นอะแบตเตอรี่ power bank เมื่อใดก็ตามทีที่เหลือมาที่ 10%หรือต่ำกว่า 10%มันจะหยุดชาร์จนะครับ ถ้าคุณอยากจะชาร์จต่อคุณต้องถอดเสียบใหม่มันถึงจะสามารถชาร์จได้อารมณ์เหมือนกับถนอมตัวแบตเตอรี่ภายในของตัว power bank ตัวนี้นะครับก็ถือว่ามีระบบ safety อยู่นะครับ แล้วก็ต่อมาผมเอาตัว power bank ตัวนี้นำกลับไปชาร์จใหม่ให้เต็มร้อยครับ และผมก็ลองเอามาชาร์จกับโน้ตบุ๊ก Lenovo Legion Pro 7 ตัวนี้นะครับ ที่มีแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 5,155 มิลลิแอมป์นะครับ แต่เอาจริงๆ จะดูเป็นมิลลิแอมป์อย่างนั้นไม่ได้หรอก เพราะว่ามันคนละโวลต์นะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะว่า power bank ตัวนี้ถ้าเราพูดกันเป็นหน่วยวัตต์อาวเนี่ยจะอยู่ที่ 72 วัตต์อาวด้วยกันสำหรับ power bank ตัวนี้นะครับ ส่วนโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยก็ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ 90 วัตต์อาวอันนี้เราต้องเทียบกันที่วัตต์อาวเนาะ เราลองเสียบชาร์จ 31 นาทีนะครับ แบตเตอรี่จาก 1%ขึ้นไปเป็น 30%นะครับ ภายในแค่ 31 นาที แล้วตัว power bank เนี่ยจะเหลืออยู่ที่ 31%ที่นี่ถามว่าทำไมผมไม่ชาร์จต่อ มันจะมีเรื่องของระบบ Protect ของตัว Notebook Lenovo มันอยู่ดีๆก็ขึ้นชาร์จ แล้วก็หยุด แล้วก็ชาร์จ แล้วก็หยุด แล้วก็ชาร์จ แล้วก็หยุดนะครับ ต้องเหมือนกับพักสักแป๊บหนึ่งถอดเสียบใหม่ มันถึงจะสามารถชาร์จต่อได้ ดังนั้นอันนี้ผมตีให้เลยว่าแบตเตอรี่ 70% สามารถชาร์จโน้ตบุ๊ก gaming เครื่องนี้ได้ที่ 30%ด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของฉุกเฉินสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะชาร์จโน้ตบุ๊กเอาตรงๆเลยนะ power bank ลูกแค่นี้ไม่สามารถชาร์จโน้ตบุ๊ก gaming ได้เต็มครับผมแนะนำว่าใช้ชาร์จแค่พวกโน้ตบุ๊กสายทำงานพวกนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับคือมันเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานอ่ะมันฉุกเฉินเราสามารถเสียบชาร์จใช้ได้ก็ได้กลับมาประมาณเกือบ 70% ถือว่าคุ้มอยู่นะครับต่อมานะครับผมก็เลยย้ายมาชาร์จโทรศัพท์มือถือกันบ้างนะครับก็รอบนี้จะเป็นตัวหัวเว่ย P50 Pro นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ 4,360 มิลลิแอมป์ด้วยกันนะครับผมให้แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือหมด power bank เต็มร้อยผมเสียบชาร์จไว้ที่ 1 ชั่วโมง 12 นาทีนะครับแบตเตอรี่ power bank เหลือ 72% นะครับแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือก็คือ 100% แล้วนะครับผมก็เลยไปหยิบเจ้าตัว Poco M7 Pro 5G ที่มีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,110 มิลลิแอมป์มาต่อนะครับโดยใช้ power bank ที่เหลือจาก 72% เนี่ยชาร์จต่อไปนะครับใช้เวลาไปทั้งหมด 1 ชั่วโมง 9 นาทีนะครับตัว Poco เต็ม 100% Power Bank ก็ยังแบตไม่หมดอีกนะครับเหลือ 26% 26% ในที่นี้ผมก็ไม่รู้แล้วผมจะไปชาร์จเครื่องไหนดีก็เลยหยิบเจ้าตัว Samsung Z Flip 5 นะครับที่แบตเตอรี่ไม่ได้ใหญ่มากแค่ 3,700 มิลลิแอมป์นะครับชาร์จไปทั้งหมด 1 ชั่วโมง 36 นาทีนะครับแบตเตอรี่ Power Bank เหลือ 0% โทรศัพท์มือถือกลับมาที่ 90% หมายความว่าเฮ้ย Power Bank UGREEN ตัวนี้นะครับเขาสามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือเนี่ยได้เต็มนะครับจาก0ถึง100นะที่ประมาณ 2 รอบครึ่งไอตอน C15 ผมอาจจะแอบโกงนิดนึงเพราะว่า C15 เนี่ยความจุแบตมันค่อนข้างน้อย 3,700 มิลลิแอมป์มันก็เลยกลายเป็นชาร์จได้ 90% แต่ถ้าสมมติหาโทรศัพท์มือถือ rate เฉลี่ยในท้องตลาดที่ความจุ 4,000 ถึง 5,000 มิลลิแอมป์เนี่ยมันก็จะชาร์จได้ประมาณ 250% ถึง 290% ผมตีไว้ประมาณนี้ละกันนะครับทีนี้ power bank มันก็หมดแล้วใช่ไหมครับผมก็เลยไปหาเสียบชาร์จนะครับโดยที่แบบ power bank เหลือศูนย์หาหัว fast charge ที่รองรับการชาร์จเร็วแบบ 65 วัตต์นะครับเพราะว่าเวลาที่คุณอยากจะชาร์จ power bank กลับเข้าไปเนี่ยมันจะรองรับเร็วสูงสุดที่ 65 วัตต์ด้วยกันนะครับผมเสียบไปทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ 2 ชั่วโมง 21 นาที power bank ตัวนี้ก็จะเต็ม 100% พร้อมที่จะนำไปใช้งานใหม่นะครับก็เรียกได้ว่าชาร์จกลับเข้าไปเนี่ยอาจจะนานนิดนึง 2 ชั่วโมง 21 แต่มันก็คายประจุออกได้เร็วมากเพราะตอนที่ชาร์จโน้ตบุ๊ก gaming ที่ต้องบอกตรงๆนะครับว่าชั่วโมงนิดๆแบตก็หมดได้ก็100 วัตต์นะครับมันก็แรงและก็เร็วอยู่แล้วส่วนเรื่องความทนทานของ power bank ตัวนี้นะครับอันเนี้ยผมก็ต้องบอกเลยว่าเขาใช้แบตเตอรี่ที่เป็นตัวลิเธียมไอออนนะครับมันจะเป็นแบตความจุ 5,000 มิลลิแอมป์จำนวน 4 ก้อนด้วยกันอยู่ทางด้านในวันนี้ผมอาจจะไม่ได้แกะให้ดูดังนั้นความทนทานแบตลิเธียมไอออนเนี่ย 2-3 ปีใช้งานไปเถอะไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ในเรื่องของความหนักของตัว power bank ตัวนี้นะครับเขาเคลมมาไว้ที่ 483 กรัมแต่พอผมลองเอามาลองชั่งจริงๆอ่ะผมก็แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกัน น้ำหนักจริง 471 กรัม แต่อันนี้มันก็เป็นค่าบวกลบนะครับ บางลูกอาจจะหนักกว่านี้นิดนึง บางลูกอาจจะเบากว่านี้หน่อยนึง อันนี้เป็นเรื่องปกติแต่อยู่ใน range 483 กรัม ตามที่เขาเคลมสเปคไว้ที่หน้าเว็บนะครับ ก็ถือว่าเป็น power bank ที่ไม่ได้หนักจนเกินไปประมาณครึ่งกิโลนะครับ แต่ได้ความจุเยอะมากๆ ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ถึง 2 รอบครึ่ง ใครที่แบบว่าไปท่องเที่ยวแล้วแบบไปเดินเขาเดินป่าอะไรต่างๆ ต้องชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือตลอดเวลา ลูกนี้ก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์อยู่นะครับ ราคาไม่ได้สูงเวอร์ 1,959 บาทใน UGREEN Mall นะครับก็ลองหาซื้อดูแล้วกัน ตัวนี้ผมถือว่าผ่านครับ ได้มาตรฐานความปลอดภัยขึ้นเครื่องบินได้ด้วยนะครับความจุระดับนี้ก็ลองดูแล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนรอบหน้ามีอะไรมารีวิวอีกเดี๋ยวรอติดตามกันครับ สวัสดีครับ